ฮัลโหล สวัสดีลูกหลานของยายมี ขอถามหน่อยเวลาว่างๆนี่เด็กๆทำอะไรกันบ้าง ส่วนยายเนี่ยก็ว่างก็อ่านหนังสือเนี่ยมีเยอะเลยเนี่ยเขาส่งมาให้ วันนี้ยายก็เลยคิดว่าจะมาหาหนังสือดีๆสักหนึ่งเล่มอ่านให้เด็กๆฟัง นี่ ช่องเนี่ยมีแฟนๆของหนังสือป๋องแป๋งกันหลายคนยายรู้ งั้นเดี๋ยววันนี้ยายจะหยิบมาอ่านให้ฟังสักเรื่องหนึ่งเนาะ มาฟังกันมาขยับเข้ามาลูกเอ้ย นี่ไงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ PASS KIDS เนี่ยเขาส่งหนังสือมาให้ยายเยอะเลยป๋องแป๋งเนี่ย แล้วตาแก่นี่มันกำลังจะทำอะไรเด็กเนี่ยจุบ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 เฮ้ย ตาเฒ่าหัวงู หนังสือชุดนี้เป็น Activity Book Activity Book ก็หมายความว่าเด็กๆจะสามารถนี่ตอบโต้แล้วก็เล่นด้วยได้นี่ มีกิจกรรมให้ทำมีสติกเกอร์ให้แปะมีคำถามให้ตอบเป็นชุด Safety First ปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะมาฟังกันเลยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ตาเฒ่าหัวงู อย่าไว้ใจนะป๋องแป๋ง เรื่องโดยซันนี่บอยภาพโดยคุณสราวุธสุขสำอาง นี่ตาเฒ่าหัวงูมาแล้ว ในหมู่บ้านมีลุงท่าทางใจดีเพิ่งย้ายมาใหม่อยู่ใกล้บ้านของป๋องแป๋งทุกวันลุงชอบแอบมองป๋องแป๋งนั่งเล่นที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้านถ้าป๋องแป๋งหันไปเห็นลุงจะโบกมือให้ยิ้มทักทายอย่างเอ็นดู วันนี้ลุงเข้ามาแนะนำตัวว่าชื่ออึงและนำไอศกรีมมาให้แต่ป๋องแป๋งไม่กล้ารับไว้เพราะแม่เคยสอนไว้ไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้า อ้าวนี่ไอติมลูก ไม่เอาอะฮะ แม่บอกไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้า รุ่งขึ้นลุงอึ่งนำรถของเล่นที่ป๋องแป๋งอยากได้มาให้แล้วก็บอกว่า
หนูเอาไปเถอะแม่ไม่ว่าหรอกลุงบอกแม่ไว้แล้ว
ป๋องแป๋งดีใจจึงรับไว้และกล่าวขอบคุณขอบคุณครับ ลุงอึ่งนำรถมาเล่นด้วยกันและชวนป๋องแป๋งไปเล่นที่บ้านพรุ่งนี้
ไปที่บ้านลุงสิมีเด็กๆเยอะแยะไปเล่นแข่งรถกันสนุกมากเลยล่ะ
ป๋องแป๋งตื่นเต้นมากแต่ยังลังเลว่าจะไปดีไหมนะ เอาหน้าตาเจ้าลุงอึ่งนี่ไม่น่าไว้ใจเลยนี่เป็นเรื่องราวของลุงอึ่งกับป๋องแป๋ง เสร็จแล้วเราก็จะไปหน้าที่เป็น activity นี่เขาจะมีคำถามให้เด็กๆได้ตอบเนี่ยข้อหนึ่งนะลุงอึ่งที่เพิ่งรู้จักการชวนไปเล่นแข่งรถที่บ้านป๋องแป๋งควรทำอย่างไรดี ข้อ A บอกแม่ว่าขอไปเล่นที่สนามเด็กเล่นและแอบไปเล่นที่บ้านลุงอึ่งแทนเฮ้ยป๋องแป๋ง ส่วนข้อ B ป๋องแป๋งบอกแม่ว่าขอไปเล่นที่บ้านลุงอึ่งเพราะมีของเล่นเยอะแยะอันนี้ไม่โกหกเนาะ ส่วนข้อ C บอกลุงอึ่งว่าขอบคุณครับแต่ป๋องแป๋งชอบเล่นที่บ้านมากกว่า เด็กๆจะตอบข้อไหนล่ะถ้าเป็นตัวของเด็กๆเนี่ย ข้อนี้เนาะบอกลุงอึ่งว่าขอบคุณครับแต่ป๋องแป๋งชอบเล่นที่บ้านมากกว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า แล้วก็มีคำถามอีกหลายข้อต้องอ่านต้องตอบกันเองนะ นี่นอกจากนั้นนี่ ยังมีสติกเกอร์ให้แกะ นี่ ยายขอแกะนี่เห็นไหมแกะได้นี่ มีอีก นี่ มีคุณครูจับก้นป๋องแป๋งหมับคอย <laughs> อันนี้ถ้าพ่อกอดเราก็กอดได้นะอ่ะมาดูคำถามนี่ เขาบอกว่าเป็นภาพสติกเกอร์สำหรับหน้า 14 ถึง 15 เขาถามว่าภาพใดเป็นสัมผัสที่ปลอดภัยหรือสัมผัสที่ไม่ปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆเพื่อนๆช่วยเลือกสติกเกอร์มาติดแยกกลุ่มให้ด้วยนะ สัมผัสที่ไม่ปลอดภัยนี่เลยตาคุณครู คุณครูนี่จับตูดป๋องแป๋งนี่ <laughs> ยายเอามาก่อนเลยไม่ได้นะเด็กๆถ้าคุณครูจะมา ล่วงเกินเราแบบนี้ไม่ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ติดลงไป นี่ ไม่ได้คุณครูจับตูดไม่ได้ อันไหนที่ไม่ปลอดภัยอีกดูสิ โอ้ย รุ่นพี่ดึงมือป๋องแป๋งมาจับเป้ากางเกงเอ้ยจะให้ไปจับหนอนชาเขียวแบบนี้ไม่ได้นะ แหมรุ่นพี่ก็หื่นเหลือเกิน <laughs> เอามือไปจับเป้าตัวเองอีกดูที่เนี่ย อ๋อ ส่วนสัมผัสที่ปลอดภัยอ่ะนี่ พ่อกอดป๋องแป๋งอันนี้ปลอดภัยพ่อกอดเราได้เนาะ แต่ถ้าเด็กๆไปเห็นพ่อกอดสาวอื่นก็ฟ้องแม่นะลูก <laughs> พ่อหัวแตกแน่ลูก นี่ไง อ๋อสนุกดีอ่ะ มีภาพโอเคมีภาพโอเคมีภาพโนด้วยไหนดูสิ16 17นี่เขาถามว่าอวัยวะใดบ้างที่ป๋องแป๋งจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ใครจับหรือสัมผัสได้อู้ หูไม่จับได้ไหมโอ้ศีรษะจับได้เนาะ ศีรษะจับได้ก็โอเค ติดลงไป โอ้ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากเลยเนาะนอกจากเด็กๆจะได้อ่านแล้วนะ เด็กๆยังได้ทดสอบความเข้าใจของเราด้วยมีเรื่องราวสอนตั้งมากมาย โอ้นี่ก็เป็นหนังสือ ชุด Activity Book เนี่ยมีหลายเล่มเลยเรื่องเกี่ยวกับโควิดก็มีนะ ก็ลองไปหาซื้อมาให้ลูกๆหลานๆได้อ่านได้เล่นกันนะคุณพ่อคุณแม่อ่ะและคราวหน้าเดี๋ยวยายจะมาอ่านเล่มอื่นให้ฟังอีกนะคลิปนี้ไปละ ไปละนะเจ้าลุงเฒ่าหัวงูโอ้ยอย่าเฒ่าหัวงูกับเด็กๆหลายเด้อ